เอาเป็นว่าผมจะออกเดินทางขึ้นสู่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะกระสวยไม่ต้องบอกว่าออกเดินทางขึ้นสู่วงแหวน อ่ะช่างหัวมันวงโคจรใช่ไปกันเลยไปแล้ว
ไปเล ย
ตามมาทุกคน
ไปแล้วอ่ะ
ไปแล้วอะ
Astroneer สามสหายตะลุยอวกาศตอนที่3เอาล่ะทุกคนตอนนี้ภารกิจของเราเนี่ยถึงไหนกันแล้วฮะ
ไม่รู้ครับ
นี่ตอนนี้เราได้เจ้านี่มาเราไปหาสฟาเลไลท์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันจะได้แบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันเป็นภาษาต่างดาวเว้ย เอาเลยป่ะเอาเลยนะ
เอาเลยดิเอาเลย
เอาเลย
ปึ๊บ
จัดไปเฮ้ย
เออว่ะเฮ้ยอะไรระเบิดอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยมันฟูฟ้าฟูฟ้าฟูฟ้า
นี่มันอะไรนี่
นี่มันเหมือนอันที่มันที่เราวิ่งตามล่ากันอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
จริงจริงจริงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่อ่ะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันโอ้โห
เฮ้ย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 
มันเป็นแสงมันเป็นแสงผมว่าเราต้องหาแบบพื้นที่นะ ตรงนี้ไหมตรงนี้
เฮ้ย โมเห็นภาพแล้วโมเห็น
ใช่ป่ะ
เออ
ภาพ
ใช่
รถไฟ
ลางๆแล้ว
ป่ะมันดูแบบ
รถไฟเปล่า
มันลางๆนะมันลางๆนะ
จริง
รถไฟเปล่า
จริงโมเห็นภาพลางๆแล้ว
เออว่าเหมือนหัวขบวนรถไฟป่ะ
เออ
ใช่เลย
ไม่ทำเป็นเล่นนะ
แต่ฝั่งนี้มันมีโดมมันจะเป็นรถไฟก็ไม่ใช่เอาดี
ใช้ไปเลย
โครโนสเคสไฟอ่ะ เปิดไม่ได้วะ
ไปยัง อ้าว
เอามันติดอ่ะมันติดมันบอกมันติดเอาใหม่ดิอีกทีดิเมื่อกี้มีใครวิ่งผ่านไปเนี่ย
ไม่มีอ่ะกดดิ
เฮ้ยทำไมมันติดอ่ะ
มันวางพื้นไม่ได้เปล่า
ผมว่ามันอาจจะติดอะไรบางอย่างก็ได้นะ
เออ
มันวาง
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเฮ้ย
ลองไปวางโอ้ยเฮ้ย
ถอยมา
เอออะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เราเสกซากยานมาทำไมวะ
อะไรอ่ะ
จริงเลย
เหมือนว่าเราเนี่ยจะเอาชิ้นส่วนพวกนี้ไปทำการรีไซเคิลได้เว้ยทุกคน
ไป
Xenobiology Lab ใช่ไหมมันพังใช่ไหม
ใช่
หรือว่าเราอาจจะต้องแบบซ่อมมันก็ได้นะเว้ยไอ้นี่มันออกซิเจนนี่หว่า
ใช่ คุณโมนาใส่
เออ
เอ้า
เออ
อะไรอ่ะ
นี่ไงเราได้ออกซิเจนจากมันด้วย
ก็คือตรงนี้เหมือนฐานทัพไกลๆใช่ป่ะเขาบอกว่าไอ้เครื่องนี้ inactivate อยู่เราจะต้องแบบว่า activate มันใช่ป่ะเฮ้ย
ต่อสายไฟได้ไหม
เอาไอ้นี่มาสิเอาสายไฟมาต่อเซ่ตะก่อนเอาล่ะตอนนี้เราต่อไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยไหนดูสิ
เอาเอ็นเส้น เอ้า
ไงมีไฟวิ่งเรียบร้อย
เฮ้ยใช้ได้แล้ว
ว้าว
กดเลย อะไรวะเนี่ยภารกิจอะไรวะเนี่ยเราเนี่ยปลดล็อกภารกิจแปลกๆขึ้นมาแล้วซึ่งมันแบบอ่านไม่หมดนะเนี่ย New Mission ให้เราทำนู่นทำนี่เอาไปว่ารับมาทุกอย่างไว้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีไปแต่ตอนนี้เรากลับไปทำภารกิจของเรากันดีกว่าเรานะเนี่ยจะออกเดินทางเพื่อไปทำการปลดล็อกนะฮะแท่นม่วงๆที่แบบอยู่บนดาวของเราซึ่งผมนั้นเนี่ยได้ไปเจอมาอยู่แท่นหนึ่งเดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะผมเนี่ยไปเจอนะฮะ chamber ที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยตรงนี้เว้ยตามผมมาทุกคนเฮ้ยหลุมเดี๋ยว
โอ้
นี่เลี้ยวเลี้ยวตามมาเร็วนี่ข้างหน้าข้างหน้าผมทำเครื่องหมายไว้แล้วบอกเลยว่าใกล้จากบ้านเราเนี่ยไม่ถึงแบบ2กิโลเชื่อผม ถึงแล้วโอ้โหบอกเลยว่าขึ้นมาจอดข้างบนได้เลยผมเนี่ยแบบเตรียมไว้ให้ทุกคนละเห็นนี่ไหม มันมีเคเบิลปลั๊กอยู่ใครมาคว่ำข้างหน้าผมวะเนี่ยเราก็แค่ดึงไอ้ small generator ของพวกเรานั้นเนี่ยออกมาเว้ยแล้วก็เอามาเชื่อมต่อกับเจ้านี่
ใครมีอ่ะ
ต่อปุ๊บนี่เห็นเปล่า
เฮ้ย
เห็นไหม
รถกระเด็นเลย
อุ้ยใครเอารถไปจอดไว้ตรงกลางวะน่ะ
รถโมนารถโมนา
คุณดูด้วยนะอย่าให้พลังงานมันขาดนะเว้ยถ้าพลังงานขาดบอกเลยไอ้นี่มันดับเราต้องเริ่มกันใหม่ตั้งแต่ต้น
เราต้อง
ลงไปแล้วหนึ่งลงไปแล้วหนึ่งลงไปแล้วหนึ่ง
งั้นผมเคลียร์ tether เคลียร์ tether ทิ้งวางลงพื้นก่อนแล้วกัน
2อันสุดท้าย
อ่า
3 และในที่สุดเราก็สามารถปลดล็อก เจ้าสิ่งนี้
ว้าว
เรียบร้อย
โอ้
ว้าว
นี่ไงเราได้เจ้านี่มาแล้วโอดสโตนนะฮะเจ้าสิ่งนี้ก็คือ
อะไรอ่ะ
คือ
ประตูวาร์ปที่จะทำให้เรานั้นเนี่ยไปที่ไหนก็ได้ในที่ที่เรานั้นเปิดแล้วซึ่งเห็นไหมว่าบนดาวของเราเนี่ยมันมีทั้งหมดเนี่ยกี่อันวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 6แล้วก็มีใจกลางดวงดาวอีกหนึ่งอันก็คือไอ้จุดที่เรานั้นเนี่ยลงไปเว้ยไปทุกคนกลับบ้านกันว่าอย่าเสียเวลาเรานะเนี่ยต้องรีบเดินทางและบอกเลยว่าภารกิจต่อไปของเราเนี่ยเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากไปเจอกันที่ฐานทัพทุกคนเอาล่ะภารกิจอันยิ่งใหญ่ของเราในวันนี้เนี่ยนะสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เดี๋ยวนะ
คือ
เราต้องเอาเจ้านี่มาก่อนเว้ยเราต้องการสิ่งที่เรียกว่ารถแท็กเตอร์เพราะว่าเราเนี่ยมีภารกิจอยู่ผมหาก่อนแป๊บหนึ่งตอนนี้ผม research แท็กเตอร์ไปแล้วสิ่งต่อไปเนี่ยก็คือ
อะไรเจ้าเนี่ย เอ เราเอารถเนี่ย
trailer เจ้านี่เนี่ยน่าจะเป็นตัวรถที่แบบเอาไว้ต่อกับรถแท็กเตอร์โดยตรงไหนคุณผลิตมาสิไหนดูดิมันสร้างจากอะไรวะเอาอลูมิเนียมมา2สิเราจะได้แบบรถแท็กเตอร์กันละ
อ่า เปิดเลยละกัน
ไหนดูสิ
มาแล้วเว้ย เฮ้ย
วู้
นี่แท็กเตอร์ไม่ต้องมีแบบไม่ต้องมีที่นั่งเห็นเปล่า
เฮ้ย ไปเลยไปได้เลย
ต้องมีเหรอไปได้เลยเหรอ
แต่เราต้องมีการแบบชาร์จไฟด้วยใช่แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยช่วยผลิตแบบ trailer หน่อยเอาไว้แบบว่า
นี่เทรลเลอร์ปะ
ต่อเอา compound กับอลูมิเนียมมาปุ๊บ unpack เสร็จปุ๊บคุณดูนี่นะบอกเลยว่าเอามาต่อจึ้มนี่
อุ้ย อุ้ยน่าร
และเมื่อคุณเดินัทางเห็นป่ะ
ก
แน่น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 เฮ้ยเรา
อุ้ย
ก็คือถ้าสมมุติเรา
เอาที่นั่งมาวางได้ปะ
ได้เอามาได้คุณไปหยิบ
ว่าไอ้สุด
ลองหยิบที่นั่งออกมาจากไอ้รถ buggy ดิ นี่ลองเอาที่นั่งของ buggy มาใส่เห็นป่ะ
อ่ะแต่มันต้องได้หนึ่งถ้างั้นก็ต้อง
เดี๋ยวนะขับได้ด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวมาขับด้านข้างได้ด้วยเหรอวะ
สอง เทรลเลอร์ เฮ้ย เฮ้ย
ได้ด้วยเนี่ยโอ้นี่มัน
เฮ้ย
เรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ยผมว่ารถแท็กเตอร์เนี่ยมันเหมาะกับการให้แบบใครสักคนหนึ่งอะขับไปแล้วก็ต่อแบบยกตรงเนี้ยแล้วก็ไปเอาไอ้ก้อนแร่เนี่ยใส่เข้ามาด้านหลังบรรทุกขึ้นมาเข้าใจป่ะแบบเวลาไปหาของอะไรแบบนี้ไงแล้วก็แบบเราทำเป็นขบวนยาวๆมันจะเหมือนกับรถบรรทุกอะไรแบบนี้เข้าใจไหมแต่ช่างเรื่องนั้นมาไว้ก่อนเว้ยบอกเลยว่าสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือตอนนี้เราต้องการแร่หรือว่าทรัพยากรเนี่ยชนิดใหม่ๆซึ่งไม่มีอยู่บนดาวดวงนี้ทุกคน
เออว่ะ เออ อ่ะ
อ้าว
ทำไงอะ
ปัญหาเนี่ยมันจะถูกแก้ไขในอีกไม่ช้าเพราะว่าผมนั้นจะทำการ research สิ่งที่เรียกว่า landing pad
ว่า
ปุ๊บ
ไหนเอ้ยเอาว่ะมา
เฮ้ย
นี่
ว่ะ
และต่อไป small shutter เอาล่ะไปสร้าง landing pad กันทุกคนเอา compound 3 อันมาก่อนเราต้องมีแบบปรินเตอร์ขนาดใหญ่ก่อนเว้ย
เราต้องทำมันดี
solid fuel thruster อันนี้เนี่ยใช้อลูมิเนียมกับแอมโมเนียมเจ้าสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้เรานั้น สามารถออกเดินทางกันได้เว้ยทุกคนเอาล่ะเอาเปิด
ไปค่ะ
ดีมากเซรามิก2อลูมิเนียม1ทุกคนคุณเอา canister ของคุณเนี่ยใส่เครื่องเหวี่ยงดินเข้าไปนะเดี๋ยวเราแล้วเนี่ยจะทำการแบบแกว่งดินเพื่อให้มันตกตะกอนและกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าแอมโมเนียมเว้ย ไหนดูซิ
พอไปละ
พอไหมวะได้มาเกือบเต็มเอ้ยคุณโมคุณมีดินเหลือปะเนี่ยไม่มีเลยใช่ไหมหมดแล้วเหรอ
อ้าว
ไม่มีแล้วค่ะหมดแล้ว
ไม่เป็นไร
ผมไปดูให้แล้วนึง
เอาละตอนนี้การผลิต landing pad ของเรานั้นได้เริ่มดำเนินการแล้วส่วนคุณอาร์ตนั้นกำลังนำ canister มาใส่เครื่องเหวี่ยงดินของเราจึ๊บดีมาก แอมโมเนียมมาปืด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 เดี๋ยวแบบคุณรอนะเมื่อมันทำงานเสร็จคุณค่อยดึงออกไปเข้าใจปะจะว่าไปเนี่ย mission ของเราเสร็จแล้วนี่หว่า mission tractor เราจะได้ trailer หนึ่งเอ้ย เฮ้ย
ได้ไหม
เฮ้ยของฟรี
ได้รถฟรีได้รถฟรีเอาไปต่อเอาไปต่อเอาไปต่อเครื่องเอาละมาระหว่างนี้เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ผมว่าผมจะออกไปตามหาไอ้ก้อนแร่เอามาวิจัยอะระหว่างนี้พวกคุณเนี่ยหา canister ทำแอมโมเนียมไปก่อนนะเดี๋ยวผมเนี่ย ไปหาก้อนแร่มาวิจัยก่อนผมกลับมาแล้วครับทุกคนผมกลับมาแล้วเอ้ย landing pad ของเราเนี่ยสร้างเสร็จยังวะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอเอาล่ะ
นี่ป่ะ
ผมเอาก้อนวิจัยใส่ก่อน ไหนดูดิเอาล่ะคุณตั้งดิ
ตั้งตรงนี้นะป่ะ
นี่แหละ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยวาง
ตรงนี้นะ
แล้วกูจะมาวางตรงผมแล้วไหมล่ะ
นี่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาแล้วอู้เดี๋ยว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 ผมว่ามัน
มาแล้วโอ้ อะไรวะเนี่ย
ว้าว
อาจจะไม่พอที่มันอาจจะไม่พออาจต้องขยับออกไปนิดนึงตรงนี้พอไหม ไกลไปว่ะ
พอแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ตรงนี้กัน นี่ไง
โอ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย
เสร็จแล้วผมมีเรื่องสงสัยว่ะทุกคน
อย่าบอกนะว่ามันอัน
ค่ะ
ระหว่างไอ้
เดียวกันกับที่เรามี
landing pad อันเนี้ยกับไอ้ landing pad ตรงเนี้ยที่เรามีเนี่ย มันต่างกันยังไงวะมันใช้ด้วยกันได้ป่ะ
อันนี้เล็กไง
อันนี้มันอาจจะเล็กไปเป็นไปได้เป็นไปได้ Small shuttle ของเราต้องการอลูมิเนียมทั้งหมด2อันผมเชื่อว่าเรามีพอไหนดูดิมีป่ะ
เอออันนี้อาจจะ
พอ
มีค่ะ
ยัดไปเลย
เหลือๆผมบอกเลย
แล้วเดี๋ยวเราก็ผลิตเลยเดี๋ยวสร้างอันแรกก่อนเลยแล้วถ้ามันไปได้คนเดียวเนี่ยเราก็สร้างเพิ่มอีก2อันแล้วเราก็แบบออกเดินทางไปด้วยกันภารกิจต่อไปของเราเราต้องการ
เหลือกี่อัน นี่ไง มันมี
small shuttle แล้วก็เราต้องปริ้นและ install oxygenator นะฮะก็คือเราต้องมีเครื่องผลิตออกซิเจนเอาไว้ใส่ในไอ้เจ้าไอ้ยานอวกาศที่เรากำลังสร้างก็คือ
อ่า
shuttle อันนั้นแล้วก็ เดี๋ยวนะ solid fuel thruster อ๋อไอ้ ใช่เครื่องยนต์เราต้องมีเครื่องยนต์มันด้วยทุกคนแอมโมเนียม1แล้วก็อลูมิเนียม1เราได้ small shuttle มาแล้วทุกคนผมเอาไปวางก่อนเลย แล้วก็ จึ๊บปุ๊ปะปุ๊บปุ๊บ ไหนดูดิ
เฮ้ย
เอาล่ะตอนนี้เราสามารถออกเดินทางกันได้แล้วซึ่งเราต้องเอาเครื่องยนต์มาก่อนเดี๋ยวนะเอาเซรามิกกับอลูมิเนียมใส่หน่อยเราต้องการ oxygenator ติด thruster ก่อนเลยแล้วกันแล้วก็ติดออกซิเจนเรียบร้อย เท่านี้ตอนนี้พวกเรานั้นเนี่ยก็สามารถออกเดินทางกันได้แล้วแต่ผม
เฮ้ย
ยังไม่ไปรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวรอทุกคนพร้อมเราค่อยออกเดินทางพร้อมกันตอนนี้
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
quest เราเสร็จแล้วเราก็จะได้เชื้อเพลิงฟรี1อันแล้วก็ได้อะไรวะเนี่ยเฮ้ย QT
QT คือ
QTRTG อันนี้จะช่วยให้เรานั้นเนี่ยสามารถผลิตไฟฟ้าได้ ก่อนที่พวกเราจะโบยบินเนี่ยผมแนะนำเลยมีสิ่งหนึ่งที่พวกคุณจะต้อง craft ก่อนเว้ยคุณไปหยิบกระจกมาหนึ่งอันแล้วก็ craft สิ่งที่เรียกว่าออกซิเจนแทงเจ้าสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้พวกเรานั้นเนี่ยมีชีวิตรอดได้นานยิ่งขึ้นเมื่อเราขาดออกซิเจนเว้ย เอาละตอนนี้มีภารกิจสำเร็จอีกอันนึงเดี๋ยวนะ เฮ้ยนี่ไงได้ไอ้นี่มา เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเอาไปอีกหนึ่งอันพกไว้อันนี้เนี่ยมันจะมีแบบไฟฟ้าให้เราตลอดเวลาพกติดตัวไว้สักคนหนึ่งก็ได้ตอนนี้เรามีไอ้เจ้าเครื่องนี้2อันแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องไฟฟ้าไม่มีเอาละทุกคนถึงเวลาที่พวกเรานั้นเนี่ยจะต้องจากกันแล้ว
ผมมาแวะผมมาแวะ
ผมขอขึ้นยานก่อนเอาเป็นว่าผมจะออกเดินทางขึ้นสู่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะกระสวยไม่ต้องบอกว่าออกเดินทางขึ้นสู่
โชคดีคนนี้
วงแหวน อ่ะช่างหัวมันวงโคจรใช่ไปกันเลยไปแล้ว
ไปเล ย
ตามมาทุกคน
ไปแล้วอ่ะ
ไปแล้วอะ
ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในวงโคจรของดาวซินว่าของเราเว้ยซึ่งโอ้โหตอนนี้ผมเห็นทุกอย่างเลยตอนนี้ผมล่องลอยอยู่กลางอวกาศรอพวกคุณอยู่เมื่อไหร่พวกคุณแบบจะออกเดินทางมากันเนี่ยฮะ
เออ เนี่ยคุณโมนามันจะไปแล้วไอ้คนนึงอ่ะ
อ่ะ
มายังอะ
ไปแล้
โชคดีบาย เราเหลือเราอยู่คน
ว
เฮ้ยผมเห็นคุณโมแล้วผมเห็นคุณโมแล้วตอนเนี้ยผมเห็นคุณ
เดียวแล้วเรานอนได้ไหม
ไหนอะไหน
โมแล้ว เนี่ย
เฮ้ย
มันจะมีจุดเล็กๆอยู่นะตอนเนี้ย
โอ้โห
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วเอาแล้วเฮ้ยผมเห็นคุณอาแล้วจุดที่เรา
มาแล้ว
โอเค
จะไปเนี่ยเราจะไปดาวที่ใกล้ที่สุดก่อนนะฮะดาวเดโซโลพร้อมนะ
โอเค
เดี๋ยวโซโลเออ
ไปเลย
ไป
ไปแล้ว
แหว
เออ
น
เอาละเดี๋ยวปัญหาคือเราเนี่ยจะลงยังไงให้อยู่จุดเดียวกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลงไปก่อนแล้วพวกคุณลงตามมาโอเคปะ
โอเคโอเค
ปึ๊บผมเจอจุดลงละ ปึ๊ดถ้าคุณเห็นผมให้ลงตามมาเข้าใจไหม
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะถ้าคุณลงมาตรงเนี้ย ยานมันจะไม่ทับกันเหรอวะ อ่ะผมขยับให้อะ ลงมาที่จุดเดียวกัน
อ่ะขยับมีขยับด้วยเหรอมี
เดี๋ยวนะ
ผมขยับยานให้ละ
ขยับด้วยเหรอ
อ่า
เอาละอะตอนนี้เราก็มาถึงทั้ง 3คนแล้วเดี๋ยวผมขอกางไอ้นี่ก่อนนี่ผมได้ตรงนี้มา
มาแล้ว ใช่ทุกคน
บ้านนะบ้าน
เฮ้ยโหแล้วทำไมเรามาอยู่กับเห็ดอ่ะเดี๋ยวก็ระเบิดอัดหน้าหรอก
ปึ๊บ เดี๋ยวนะ ทำไมมันเตี้ยจังวะ
วางดีๆวางดีๆเออวางดีๆดิวางดี
อ๋อมันเอาตั้งขึ้นมาได้เอ้ย
อ่า
นี่คือแบบว่าจุดพักแรมชั่วคราวสำหรับพวกเราเอาละมา
โอ้ว้าว
ๆเออ
เดี๋ยวเราสำรวจกันสักหน่อยซิว่าดาวดวงนี้เนี่ย มีอะไรให้เราบ้าง
ก็ต้องทุกคน
เคลียร์
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
พื้นที่เคลียร์พื้นที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็ดเล็กเห็ดใหญ่เอา
ระวังอย่าใกล้มากเอ้ยเดี๋ยวนะ ข้างหน้า
ระวังนี่คนนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เห็นเห็ดนะ
เจอ clay เจอเอ้ยได้ solar panel มาโอเคแล้วก็เอ้ยต่อ tether ด้วยต่อ tether ด้วย
แล้วเราปัก tether ได้เลยป่ะ
ต่อจากยานเราได้เลย
เออ
ได้
วิจัยด้วยวิจัยด้วยผมว่านะเว้ยมันต้องมีแบบแร่ชนิดอื่นอยู่บ้างแหละ
โหน
วิจัยนี่ก่อนเอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยแยกย้ายกันไปคนละทิศปัก tether ไปคนละทางแล้วก็แบบตามหาว่าเราเนี่ยจะเจอแบบทรัพยากรอะไรบ้างโอเคปะผมว่านะเว้ยเราอาจจะต้องแบบว่าก่อร่างสร้างฐานไว้ที่นี่แล้วก็ทำการ ขุดลงไปใต้ดินเพื่อตามหาทรัพยากรเว้ยเชื่อผม
ชัวร์ผมเจอเครื่องที่มันเป็นเหมือนดาวเทียมซึ่งยังใช้งานได้อยู่ว่ะหมุนติ้วรอเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่
เอากลับมาเอากลับมา
มันจะกลับได้ยังไงอ่ะมันยก
มันใหญ่เหรอมันใหญ่เหรอผมมาแล้วคุณอาร์ตผมมาแล้วไหนอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วอะไรวะน่ะ
ไม่ได้ดิ
อุ้ยนี่มันฐานทัพนี่หว่า
มีไดนาไมต์
จะว่าไปไอ้ดาวดวงเนี้ยคล้ายๆกับแบบดวงจันทร์กับโลกของเราปะ อันเนี้ยเหมือนดาวบริวารอะไรแบบเนี้ย
ประมาณนั้นเลย
เอ้ยไดนาไมต์เหรอ
นี่มีไดนาไมต์ด้วย
เก็บไว้ก่อน เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ผมได้เครื่อง medium generator ด้วย
เดี๋ยวนะ Mass Mission Object เจ้าสิ่งนี้คืออะไรกันล่ะเนี่ยฮะเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างอะเอาเป็นว่าเราเนี่ยยังทำอะไรกับมันไม่ได้เว้ยในตอนนี้ผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยเราจะต้องไปหาแร่ใหม่ๆเว้ยซึ่งผมบอกเลยว่ามันจะต้องอยู่ใต้ดินอย่างแน่นอนเดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปที่ฐานทัพของเราแล้วก็ตามหาเอ้ย
นี่ อะไร
เจอแบตเตอรี่นะสิเอาไว้สำรองไฟไปทุกคนกลับฐาน
แบตเตอรี่อ่ะ
ไป
แล้วเดี๋ยวออกเดินทางกันเอาล่ะภารกิจของพวกเรานั้นคือการขุดเจาะเว้ยพร้อมนะ
go
ไปแล้ว
ไปด้วย
ผมไปแล้วผมเริ่มแล้ว
ผมมาตามปักไป
เอา tether วางมา ตามผมมาทุกคน เอ๊ะทำไมไฟมันไม่ติดวะผมปักแล้วทำไมไฟมันไม่ติด
ไม่มีพลังงาน
นี่ไง
วะติดแล้วเหรอติดแล้วโอเคเฮ้ยเจอโอ้โห
หูอะไร
โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงมองไม่ค่อยเห็น
หูคือ
ทำไมไฟไอ้นี่ผมมันไม่ติดวะเดี๋ยวนะผมเช็คก่อน
เฮ้ย พลังงานหมดเปล่า
power หมด
ไม่ผมลืมกดเปิดผมก็ว่าทำไมตัวผมมันมืดมิดจังวะ
ข้างล่างนี่คืออะไรวะน่ะ
นั่นน่ะสิเอาเป็นว่าตอนเนี้ย ทำทางลงกันก่อนเอาละลงไปดูซิตอนนี้หลังจากผมเปิดเอ้ยคุณอาร์ตคุณไหลไปไหนล่ะ
สโลป โอ้เห็นระเบิดเห็นระเบิดระวัง
ข้างบนเดี๋ยวนะผมขอเช็คก่อนอันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยว Netherite โอเคเรามีอยู่แล้วเอาเป็นว่าเรานั้นเนี่ยไปกันต่อดีกว่าผมคิดว่าเราอาจจะต้องแบบลงไปลึกกว่านี้
เอาลึกกว่านี้ใช่ไหมถ้างั้นไม่เจอนะถ้างั้นเจาะเลย
ใช่ ไปกันต่อไปกันต่อทุกคนไปกันต่อ
อ่า
เอาล่ะตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนผิวเดี๋ยวทำไมเหมือนมันทะลุมาเลยปะวะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวก่อนโอ้โห โคตรจะลึก ทำ slope ก่อนผมทำ slope ก่อน
ตายเลย
ค่อยๆเดินมาทุกคนค่อยๆเดินมาเดี๋ยวผมเนี่ยจะแบบทะลุไปเลยทะลุไปเลยเราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ผมคิดว่ายิ่งลึกเนี่ยยิ่งดี
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ขวามือแร่อะไรอ่ะ
เฮ้ยแร่อะไรวะน่ะซ้ายมือ
ขวา คุณเห็นซ้ายเหรอผมเห็นขวา
ไหนวะขวาเอางี้เดี๋ยวเราเนี่ยต่อไปเลยคุณอาร์ตต่อไปทางขวาเดี๋ยวผมต่อไปทางซ้ายผมเจอแร่อะไรไม่รู้ผมคิดว่าน่าเป็นแร่ชนิดใหม่ที่เราไม่เคยมีเว้ย ผมต่อซ้ายก่อนเอาละดูจึ๊บ เฮ้ย wolfram
โอเค
เอาละตอนนี้เราได้แร่ชนิดใหม่มาแล้ว wolframite นะฮะเจ้าสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้เราได้ทังสเตนมาเว้ยซึ่งบอกเลยว่าดูดไปให้หมดเจ้าสิ่งนี้น่าจะเป็นแร่ชนิดเดียวที่แตกต่างจากดาวของเราไปได้เท่าไหร่เอาไปให้หมดเอาไปให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้จะว่าไปเนี่ยเราไปปลดล็อกไอ้ chamber ที่แบบอยู่ด้านบนกันด้วยตอนนี้เราก็มีไอ้แบบว่าไฟสำรองเนี่ยติดตัวอยู่คนละอันผมคิดว่าเราน่าจะสามารถปลดล็อกได้เว้ยเดี๋ยวไอ้ก้อนนี้คืออะไรอะ Jasper Pile นี่คืออะไรอะไหนดูดิ
เจอ นั่น สแกน
Recreational Item ไม่รู้ว่ามันใช้งานอะไรอะเก็บไปก่อนแล้วกันไปถึงเวลาแล้วที่เราเนี่ยจะต้องกลับดวงดาวของเราไว้เพื่อเอา wolframite เนี่ยไปส่งและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยค่อยไปหาดาวดวงอื่นเดินทางกันต่อเอาละทุกคนขึ้นยานขึ้นยาน
พร้อมยัง
ไป
ไปเล
อ่ะเดี๋ยวผมยังไม่พร้อมไปละอ่ะไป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 ขึ้น
ย
ไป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 
ไป กลับดาวกลับดาว เราต้องกลับไปที่ซินว่านะอย่าไปผิดดาวนะไปผิดดาวผมบอกเลยว่าตัวใครตัวมันนะผมบอกเลย
โอเคโอเคโอเค แล้วที่เดี๋ยวเรา
จ้า
เฮ้ยโอ้ยเชื้อเพลิงหมดแล้วนะตอนนี้เราไม่สามารถแบบเรียกได้ว่าไปลงจอดผิดที่ได้ถ้าลงจอดผิดที่คือตัวใครตัวมันและตอนนี้ผมถึงบ้านแล้วไปละ
หาบ้าน
บ้าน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 
ลงให้ถูกนะลงผิดไม่รู้กันนะ
บ้านบ้านเกือบเลยเมื่อกี้
เรียบร้อย
โอ
ที่บ้านเราเนี่ยมีที่จอดอยู่ 2อันแล้วก็ผมจอดแล้ว1อ่ะผมยกออกมาแล้วผมยกออกมาให้ละ
้ โอ้ โอ้ เอาผมมาแล้วพอแล้ว
เอาละ
อ๋อโอเคไปจอดตรงนี้พอดี
อย่า
เอาละทุกคนลงมาถึงเป็นที่เรียบร้อยระหว่างนี้เอานี่ research ก่อนอ่ะ เดี๋ยวนะอะไรวะเนี่ย ไอ้ผิด เดี๋ยวเอาเจ้า wolfram เนี่ยมาทำการนะฮะ เผาก่อนแล้วเมื่อเผาเนี่ยเราจะได้ทังสเตนมาซึ่งทังสเตนเนี่ยผมคิดว่า มันน่าจะเอามาทำอะไรสักอย่างได้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีขอไปเช็คก่อนเราทำ quest ทังสเตนเสร็จแล้วเราได้ medium generator มารับ quest มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็
Mission Digging Deep
รับ quest มาให้ หมดภารกิจของเราตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือทำการขุดเพื่อตามหา activate planet core ก็คือสิ่งที่เราเนี่ยเจอเมื่อ part ที่แล้วเว้ยและเราเนี่ยจะต้องไปเปิดมันเพื่อให้มันเนี่ยทำงาน
แต่เราจะไปเปิดมันไงอ่ะ
โอเค
ก็เดินลงไปดิไม่เห็นยากเลยเอาล่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
นี่ทางลัดทางลัดทางลัดอยู่ที่นี้อ่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราได้แร่ชนิดใหม่มาแล้วก็เราเนี่ยทำการเปิดไอ้เจ้าสีม่วงๆเสร็จไปแล้วหนึ่งใช่ไหม
อือฮึ
ตอนเนี้ยเราแค่ลงไปเปิดตรงคอเนี่ยใจกลางดวงดาวเนี่ยก็สำเร็จภารกิจของดาวดวงนี้เลยเว้ยเอาละตอนนี้เนี่ยผมสัมผัสได้แบบว่า gravity เนี่ยมันเริ่มแบบผิดเพี้ยนละ
ลอยไปแล้วหนึ่งคน
เฮ้ยผมเห็นแล้วทุกคนตามมาแล้วจะว่าไปเราจะเข้าไอ้ตรงกลางนี้ยังไงวะคุณลองแบบหาดิเผื่อมันมีทางเข้าแบบซ่อนอยู่
เปลี่ยนแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ว่าไงคะ
ได้ไร
เฮ้ย ผมเจอแล้วทุกคน
อยู่ไหน
โอเค
ไอ้ที่เราอยู่เนี่ยมันแค่แบบเสี้ยวหนึ่ง ผมคิดว่ามันคือทั้งหมดแต่จริงๆมันไม่ใช่เว้ยคุณอาร์ตคุณเดินตามทางที่ผมขุดมาเนี่ย และคุณจะเห็นสิ่งที่เรียกว่าคอที่
ว้าว
โอ
แท้จริง้
ว้า
นี่
เย้
ว
มันคือเจ้านี่โอ้โห
ไปปักให้เธอก่อนปักให้เธอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวลืมจะว่าไปตั้งแต่มีแบบถังออกซิเจนแล้วก็แบบไฟฟ้าติดตัวนี่คือแบบ
เทเทอร์ต้องค่อยๆปัก
โหเนี่ยมันแบบ
ใช้ชีวิตสบายมาก
เวียนหัวดีว่ะ
จริงเลย
คือไอ้ที่เราเจอตอนแรกเนี่ยที่ผมคิดว่าเป็นคอมันแค่เสี้ยวหนึ่งมันคือแบบแค่ส่วนปลายจะง่อยของมันเว้ย
แล้วเราต้องไปทำอะไรต่อวะเนี่ย
คุณแค่เดินเข้ามาแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าสิ่งที่มันต้องการเนี่ยคืออะไรแต่เฮ้ยเดี๋ยว
เอา
ช่วยต่อ tether เข้ามาหน่อย tether ผมหมดว่ะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ tether มันลอยอ่ะ เอา
ชิปเป่งอย่าบอกนะว่าวาง
เดี๋ยวนะ
tether ไม่ได้อะ
วางได้วางได้
วางได้แต่ว่าต้อง
พวกคุณอยู่ไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้ผมหลงจากทุกคนตอนนี้ผมหาใครไม่เจอเลยทั้งที่เราเนี่ยโอ้เจอแล้วเจอแล้วโอ้โหมันบิดไปบิดมาโอ้ยเวียนหัว
นี่ไง
ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เดินทางมาถึงใจกลางดวงดาวที่แท้จริงละ
เอ้ยมานะผมด้วย
เฮ้ยทำไม tether มันมี tether ลอย อุ้ย
ใช่
อ่ะ
tether มันลอย
ผมมาถึงแล้ว
แล้วเหรอ
ไหนพวกคุณอยู่ไหนเนี่ย tether
อยู่นี่ไง
เนี่ยผมเจอ tether ที่คุณปักแล้ว เฮ้ยนี่ไงต่อได้แล้วต่อได้แล้ว โอเคเชื่อมแล้วแล้วก็เอา tether ตรงนี้มาแปะตรงนี้ได้แล้ว
โอ้
มาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ้าสิ่งนี้คือ
ไหนนะ
อ๋อ
ใจกลางของดวงดาวของเราสินะเอ้ย
กว่าจะเจอคุณโมนามาเร็ว
โอเคโอเค
เดี๋ยวนะ ต่อมาเดี๋ยวหลุด
เอา มันลอยมันลอยมัน
เอาล่ะ
แล้วมันต้องการอะไรอ่ะ
ลอย
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย tether
นี่เหรอ เอา tether ไปไหนแล้ววะ
tether ลอยขึ้นไปแล้ว
tether หายไปแล้วเอาล่ะสิ่งต่อไปเนี่ยที่เราต้องทำคืออะไรเราต้องหาแบบ อะไรมาแปะตรงกลางเว้ยไหนคุณดูที่มันมีแบบอะไรที่มันดูรูปร่างแบบนี้ไหม
<chuckles> แร่กลมๆแบบ
ไม่มีเว้ย
เรานะเนี่ยจะต้องไปหาอุปกรณ์มาเพื่อแบบเสียบตรงนี้ก่อนไว้ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตอนเนี้ยเราอาจจะยังทำอะไรไม่ได้
อืม
แต่ เราขึ้นไปเนี่ยเราอาจจะหาข้อมูลในการทำมันได้ก็ได้นะเว้ยกลับขึ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเราอาจจะต้องไปหาเบาะแสจากไอ้ที่เราปลดล็อกก่อนหน้านี้ก็ได้นะเว้ย
ได้ค่ะ
เพราะว่าตอนเนี้ยเราไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับไอ้คอตรงนี้เลยฉะนั้นเนี่ยไป
โอ้ย
กลับทุกคนเจอกันด้านบน
อ้าว แล้วทำไมคุณนี้เขากระโดดขึ้นไปได้อะ
นี่ไงกระโดดแปะ
ก็เดินทะลุมาเลย นี่ไง เดินชนมันเลยอ่ะ
อา อ้าวแล้วทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้นี่พวกคุณแบบว่าคุณลืมดูอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า
ดูอะไรอ่ะ
ไหน
นี่ผมนี่กระโดดข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งและผมก็พบเจอกับบางสิ่งบางอย่างนี่ คุณเห็นนี่ไหม
คืออะไร
คุณเห็นนี่ไหม เดี๋ยว
ไหน
อะไร
ตอนนี้คุณ
เอ่ย
วะ
อยู่ไหนอะ คุณต้องลงมาฝั่งผมเดี๋ยวนะเราอาจจะต้องแบบเอา tether เนี่ย วางเพื่อไต่กำแพง
เหรอ
โอ้ยเวียนหัว
อ๋อ
คุณเอา tether วางไต่กำแพงแล้วก็ลงมาอีกฝั่งหนึ่งนี่
โอเค
โอ้ย
อะฮะ
เห็นนี่ป่ะ อันเนี้ยผมจำได้มันคือสัญลักษณ์ของแร่ควอตซ์เว้ย
อะไรอ่ะ Yes อา
อืม
คือเรานั้นเนี่ยจะต้องไปเอาแร่ควอตซ์เนี่ยมาใส่ตรงนี้3อันเห็นไหมมันมี3แท่นคล้ายๆกับด้านบนด้านบนเนี่ยเราต้องใส่ generator เข้าไปเพื่อดำเนินไฟฟ้าแต่อันนี้เนี่ย
อาใช่
เราต้องไปหาแร่ควอตซ์มาเพื่อ เดินเครื่องเว้ยฉะนั้นเนี่ยไป
โอเคไป
เราเนี่ยแค่ย้อนกลับไปเพื่อหาแร่ควอตซ์ซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยแร่ควอตซ์ในถ้ำมันก็มีอยู่ประมาณชั้น1ชั้น2ใช่ปะ
ใช่ครับ
ไปออกเดินทางแล้วมันกลับทางไหนวะเนี่ยทางนี้ทางนี้ แวบ
นั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ฮะ
เฮ้ยอะไร
ผมว่าผมเจอควอตแล้วว่ะ
ไหน
ไหน
เนี่ยคุณมองทะลุเคไปนู้นตรงนู้นตรงนู้น
อ๋อใช่
สีชมพูใช่ปะเราไต่ผนังนี้ไปได้ปะ
ใช่แล้ว
ไปนี่ไงลงอ่ะได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเราทำทางเดินไปได้เดี๋ยวไหล
นี่วะ
เราอาจจะเจาะกำแพงด้านข้างนี้ แล้วก็ทะลุไป เดินนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไป
เออปักเตเตอร์
เจาะไป ปัก tester ตามมาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว
เดินไม่ตั้งให้ด้วย
อ้าว
มันกลับหัวว่ะ
<laughs> มันกลับหัว
เอ้ย เอาไงดีวะเนี่ยเราต้องเดินยังไงวะเนี่ยเราอาจจะต้องแบบใช้ความพยายามนิดนึงในการแบบเจาะคือนี่ได้แล้ว เราเจาะไงก็ได้ให้แบบผนังเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราเว้ยเวลาเราตีลังกาเนี่ยเราจะได้ทะลุไปได้ผมคิดว่า gravity ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นมุมนี้แล้วมันคงไม่กลับด้านแล้วหวังว่านะ และถ้าเราเดินตามทางนี้ไปเนี่ยเราน่าจะไปถึงควอตได้อย่างไม่ยากนั่นไงถึงแล้วเห็นเปล่า
ดูดเลยแล้วกัน
ถึงไหมถึงไหมไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึงนิดนึงนิดนึง
เดี๋ยวนะนอกจากควอตเนี่ยเหมือนว่าเราจะเจอกับแร่ชนิดอื่นด้วยนะ
เฮ้ย
กาไฟต์อันนี้เป็นกาไฟต์โอเคดูดควอตมาก่อนควอตจำเป็นเอามา3ก้อน ทำไมมันดูดไม่ได้วะ ได้มาแล้วโอ้ยโอ้ยลอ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 ย เอาล่ะเอ้ยเดี๋ยว
ผมได้กาไฟเฉยอ่ะ
เอาล่ะตอนนี้ผมได้ควอตมา2แล้วก็กาไฟมา2ผมคิดว่าควอตเนี่ยน่าพอแล้วพวกคุณได้มาปะพอแล้วพอแล้วไป ได้มาครบแล้ว
ผมกระโดดไปเลยละกัน
ได้มาครบแล้วคุณแน่ใจเหรอถ้ากระโดดลงไปแล้วแบบ
ดู
gravity มันแบบสับสนแล้ว ไปกันแล้วโอเคไปด้วย
ดู ดู step ดู step ผม
ไปแล้ว
มันกระโดด
ดู
เอา
มาแล้ว
step ผมก่อนครับน้องๆ
ล่ะ ไหนดูซิอึ๊บจึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวนะถึงแล้วถึงแล้วเอาล่ะเอาคอใส่เลยทุกคนเฮ้ยนี่ไงเห็นว่ากำแพงมันเปลี่ยนสีแล้วมันมีแบบเลเซอร์ขึ้นมา
นี่
แล้วคุณโมจะเข้ามาได้ไหมน่ะ
นั่นนี่เขาไม่ได้
ไม่รู้แต่ไม่เป็นไรเปิดละ
โมนาผมใส่ละหนึ่งเหลืออีกอันหนึ่งคุณโมนา
เสียบครบแล้วไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวรอแล้วเนี่ย
เอาล่ะคุณโมคุณอยู่ไหนเนี่ยคุณเข้าไม่ได้เหรอ
อยู่ข้างบนใช่แล้วค่ะอยู่ข้างบนหัวน่ะใช่
มันกั้นไว้เหรอ ไม่นะแต่ไม่ต้องห่วงพวกเรามีออกซิเจนมีไฟฟ้าเพียงพอแล้วเดี๋ยวรอเอ้าเสร็จแล้วคุณอาร์ต ได้มาแล้วนี่ไงได้ก้อนไอ้นี่มา
แล้วไงต่อ อ๋อ
นี่
ก็
เราได้ก้อนไอ้นี่มานี่ geometric
ผมก็ได้ก้อนนี้มา
โอ้ยืนดูอยู่
เนี่ย
เฮ้ยผมได้ก้อนนี้มาสองสามก้อนเลยอะ
เก็บมาให้หมดอะเอาล่ะแล้วเมื่อเราได้ก้อน geo อันนี้มา เราก็เอามาติดตรงกลางเพื่อทำการปลดล็อกแวบ
ดูดิ
ใช่ปะวะ
เออ
ถูกปะ
อ้าว
น่าถูกแหละ
ติดแล้วไม่เหรอนี่ไง
นี่ไง
นี่ไงโมมาแล้ว
เอาละปลดล็อกใจกลางของดวงดาวเป็นที่เรียบร้อย
เย
อะไรวะเนี่ยเอาใครเอากาไฟมาโยนอ่ะคุณโมเข้ามาได้แล้ว
้ <chuckles>
เอาล่ะ
ใช่
ตอนนี้เราก็ปลดล็อกโอสโตนเป็นที่เรียบร้อยสิ่งที่เราทำได้ต่อจากนี้ก็คือ
กด ขึ้นได้เลยเหรอ
ก็
เราก็จะวาร์ปขึ้นไปบนผิวดาวยังไงล่ะไปละ
อ้าว เดียว
แล้วเขาทิ้งเราไปเลย
เอาพวกคุณก็ตามมาสิ
<chuckles>
เราว้าไปทางไหนวะหน้าคุณโมนาทางที่เปิด
แวบ นี่ไง
นี่ไง
แล้วเหรอ
ผมขึ้นมาแบบบนผิวดวงดาวที่เราเนี่ยเปิดไว้เมื่อครั้งก่อน
ใช่ โอ้โห
เอาล่ะตอนนี้คุณโมมาแล้วเดี๋ยวคุณอาร์ต
จ้าเอ๋
ว้าไปแล้ว
ปึ๊บ
จู
เอาล่ะและสำหรับการออกนอกดวงดาวครั้งแรกของสามสหายนั้นก็ต้องจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าอย่าลืม Comment กันเข้ามาเยอะๆนะไปก่อนนะบายจ้า